ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดใช้งาน ปิดโฆษณานะครับ ในหน้าจอ Lock Screen นะครับ ในตัว Windows 10 นะครับ ใครที่ใช้งานตัว Windows 10 นะครับ Windows 10 นะครับ บางทีจะแสดงโฆษณานะครับ บนหน้าจอ Lock Screen นะครับ ผ่านตัว Windows Spotlight นะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับ Windows Spotlight นะครับ มันก็จะโชว์พื้นหลังที่แบบน่าสนใจนะครับ แต่มันก็แอบมีโฆษณาแฝงมาด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะปิดนะครับ วันนี้มีวิธีครับสำหรับวิธีการนะครับ ปิดโฆษณาในหน้าจอ Lock Screen นะครับ วิธีการนะครับ ให้คุณคลิกขวาที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เรานะครับ ที่ตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ คลิกขวา แล้วคุณก็มาที่ตัวนี้ครับ Personalize อะไรเนี่ยครับ ไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่า คลิกเข้าไปเลยครับอพอคุณเจอหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่า Lock Screen นะครับ Lock Screen นะครับ ที่คำว่า Preview นะครับ Preview จะ Preview ภาพให้ดูนะครับว่าภาพตัวหน้าจอ Lock Screen เราเป็นยังไงนะครับ คราวนี้ให้มาดูที่ในส่วนของ Background นะครับ Background ตัวนี้นะครับ Background ปกตินะครับ ถ้ามันเป็น Windows Spotlight นะครับ ให้คุณมาเปลี่ยนเป็น Picture หรือว่า Slide Show นะครับ จาก Windows Spotlight นะครับ วิธีการปิดโฆษณานะครับ ในหน้าจอ Lock Screen นะครับ ให้คุณมาเปลี่ยนเป็น Picture หรือว่า Slide Show นะครับ ในที่นี้ผมจะเปลี่ยนเป็น Picture ในส่วนของตัวนี้นะครับ Get Fun Fact Tip and More from Windows and Cortana on your Lock Screen นะครับ อันนี้ให้คุณปิดด้วยนะครับ ก็แล้วก็กากบาทออก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับใครอาจจะดูไม่ทันนะครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ วิธีการเข้าไปปิดโฆษณานะครับ ในหน้าจอ Lock Screen นะครับ ในตัว Windows 10 นะครับ ที่พื้นที่ว่างหน้าจอคอมพิวเตอร์เรานะครับ คลิกขวา พอคลิกขวาเสร็จนะครับ ให้คุณมาที่ดูที่ตัวนี้นะครับ คุณคลิกเข้าไปเลย แล้วก็มาดูที่คำว่า Lock Screen นะครับ ปกตินะครับ ถ้าว่ามันมีโฆษณาโชว์ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นเพราะว่าตัว Windows Spotlight นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ให้คุณเปลี่ยนจาก Windows Spotlight นะครับ เป็น Picture หรือว่า Slide Show เอานะครับ ในที่นี้ผมจะเปลี่ยนเป็น Picture เสร็จในตัว Get Fun Fact Tip เนี่ยครับ จาก On ให้คุณมาเปลี่ยนเป็น Off ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กากบาทออกนะครับ ก็เป็นวิธีการปิดโฆษณาในหน้าจอ Lock Screen Windows 10 นะครับ ใครเจอปัญหาอยู่นะครับ เบื่อโฆษณานะครับ ที่ Windows 10 เขาอาจจะโชว์ขึ้นมาในหน้าจอ Lock Screen นะครับ คุณทำตามที่ผมสอน ก็จะไม่มีโฆษณาเด้งขึ้นมากวนใจ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ จริงๆมันมีส่วนที่ว่าทำให้โฆษณามันเด้งขึ้นมานะครับ มันมีหลายอย่างนะครับ อันนี้เป็นแค่ตอนที่1นะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการปิดโฆษณาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวไล่เป็นตอน 1 ตอน 2 ตอน 3 ไปกันนะครับ ครับ ยังไงเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ